จากสถานการณ์โควิด-19 ระลอกใหม่แม้ว่าจะมีความคลี่คลายลงแต่เรายังต้องป้องกันเฝ้าระวังกันต่อไป บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชน ผู้บริหารเซเว่นอีเลฟเว่นและเซเว่นเดลิเวอรี่ได้เดินหน้าสานต่อโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อสนับสนุนภารกิจในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ระลอกใหม่ ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ล่าสุดนายวิชัยจันจริยากุลกรรมการผู้จัดการร่วมบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชน พร้อมด้วยตัวแทนผู้บริหารและพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นผู้แทนมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ประกอบด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิ หน้ากากอนามัย แอลกอฮอล์ทำความสะอาดและน้ำดื่ม ให้กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ และโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์
เราทำโครงการคนไทยไม่ทิ้งกัน มอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์ แล้วก็สินค้าอุปโภคกับผู้บริโภค มอบแก่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ขอบคุณพลังคนไทยทุกๆคนนะครับ ที่ช่วยกันรณรงค์ช่วยกันร่วมมือ ในการใส่หน้ากากอนามัย ในการเว้นระยะห่าง ในการใช้เจลแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆคน วันนี้เมืองไทยรอดได้ คนไทยรอดได้ เพราะเรามีบุคลากรทางการแพทย์ที่ดี
โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์พฤหัสต่ออุดมผู้อำนวยการโรงพยาบาลและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวานฤมิตกุลผู้จัดการโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์เป็นผู้แทนรับมอบในครั้งนี้
ในปัจจุบันสถานการณ์เริ่มสามารถที่จะ ควบคุมได้นะครับจำนวนเคส ที่พบใหม่เนี่ยลดน้อยลงนะครับแล้วก็การดูแลรักษาคนไข้ก็เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับในการนี้เนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนนะครับในการที่จะได้กรุณามีความร่วมมือกับทางโรงพยาบาลนะครับในการที่จะให้อุปกรณ์ในการป้องกันนะครับเรื่องของโควิด -19 นี้
ที่เราผ่านมาได้แม้ว่าจะเกิดการแพร่ระบาดไปมากขึ้นก็เพราะความช่วยเหลือของทุกภาคส่วนอย่าง ซีพี ออลล์ นะครับที่เอาอุปกรณ์ทางการแพทย์ในการป้องกันการแพร่ระบาดทั้งหน้ากากอนามัยทั้งเจลแอลกอฮอล์เครื่องมือวัดไข้ตรวจคัดกรองเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เห็นว่าไม่ว่าจะมีวิกฤตการณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับคนไทยเราจับมือกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมเราจะผ่านทุกวิกฤตการณ์ไปได้อย่างอุปกรณ์ทางการแพทย์อันนี้ก็จะไปใช้ที่โรงพยาบาลสนาม
ทั้งนี้ ซีพี ออลล์ จะเดินหน้าสนับสนุนครุภัณฑ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ระลอกใหม่ให้แก่โรงพยาบาลและหน่วยงานราชการต่างๆแทนความห่วงใยต่อบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงพี่น้องชาวไทยเป็นไปตามปณิธานของ ซีพี ออลล์ ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคนต่อไป